สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่อู่ช่างเอ็มฮะ ในโปรเจกต์ใหม่ ล่าสุดเลย ลุงหนวดพืชผลครับ
อะไรใช่นะ น้าจะวิ่งไปเอาเลย
นี่ฮะโอ้โห หัวโรบไม่ใช่อ่ะโรบอคอปหัวเดียว
ผม
หัวนอก
ให้ค่าน้ำมันนาวิ่งไปรอบก็ได้ปะ
อันนี้ก็ของ เคียทูนะ คัสซีปลายเรียวฮะ คัสซีปลายเรียว นี่แต่ดูเครื่องซะก่อนเครื่องธรรมดาที่ไหน เห็นไหมเห็นไหมนี่ CSK ฝาโหนก งงกันดิ CSK ฝาโหนกคืออะไรวะนี่ฮะมาดูฮะ มันคือ CSK 240 ครับ240 เครื่องโบคู่แท้ญี่ปุ่น ของมาเร็วฮะนี่ มันเป็นเทอร์โบ2 stage เทอร์โบ2ลูกครับโบคู่เอาง่าย นี่ อันนี้ช่างเอ็มรื้อเองทำเองครับหมดเลย รื้ออุปกรณ์ออก นี่ เทอร์โบลูกใหญ่แปรผัน header อันนี้ก็ลูกอีกลูกหนึ่งลูกเล็ก เดี๋ยวเราชมตอนเสร็จครับ เดี๋ยวจะรีวิวตอนเสร็จเลย
ก็ดูให้มันสะอาดสะอาดดิ
อันนี้เดิม
นี่ถ้าไปถ้ามากูลืมเข้าจนจะเลี้ยมหมดเลยนะ อีดอกประกอบอยู่ไหนวะ
เดิมๆเป็นรุ่น NPR นะ อันนี้คัสซีเป็นตัว NPR แต่ว่าเอามาวางหัวใหม่หัวโรบอคอป แล้วก็เครื่องโบคู่ นี่ฮะดูอุปกรณ์นะรื้อออกมาเลยมีฝาโหนกดูฝาก่อนเนี่ย ฝาโหนก6 UZ ก็มีนี่ CK ก็ยังมีนะ 6 UZ ฝาโหนก CK ฝาโหนก คล้ายๆกันนะ เครื่องนอก ปกติตัวนี้มันจะวางในโรบอคอปหัวแคปนะครับ ก็หัวคล้ายๆแบบไอ APR 240บ้านเราอะแต่ว่าบ้านเราใช้6สูบไงอันนี้ใช้4สูบ นี่หม้อน้ำเขานี่ อุปกรณ์เดิม ปั๊มลมเขาใหญ่นะปั๊มลมอะ ปั๊มลมเขานี่ตัวใหญ่เลย ปั๊มลมใหญ่ฮะปั๊มลมลูกเดียว ปั๊มลมเดียว นี่อินเตอร์ ของเขานี่ นี่ก็ฝาเขา นี่ฮะ CSK1
ไอ้ที่เหลือนี่ไม่ได้ใส่แล้วทิ้งหมดเลย
ทิ้ง
ทิ้งเลย
ไอ้
ทิ้งกองเลย
นี่ฮะ เดี๋ยว
ทิ้งหมดเลย
ยกคันนี้ก่อน
ไว้มันเกะกะเลยฮะ
<laughs> อินเตอร์ก็เอาไว้พี่หรือว่า
อินเตอร์เดิมครับ
อ๋อ
เจ้าของใช้อินเตอร์เดิมแล้วแต่ว่าพวกเทอร์โบพวกอะไรเงี้ยนะ เป็นโค้งสองลูกเลยเทอร์โบคู่ก่อนนะ
เอาเป็น อ๋อเอาเป็นโครงเดียว
เป็นโค้งใส่โค้งรอไว้เกตแยก ทั้งสองลูกเลย แล้วก็ชุบเท่าที่จะชุบได้อะ
ใส่เงา แล้วฝาทำสีไหมพี่เนี่ย
ทำหมดเลยทำเหมือนคันเรื่อง
อ๋อ
คล้ายๆคันเรื่อง
คันเหลือง 6SK 6 สูบนั้น คันบาจีทำได้นะถ้าทำได้นะก็
ทำเหมือนคันเรื่อง
ออกไป สุดแน่สุดแน่ ทำเองทุกขั้นตอน คุมงานโดยพี่เอ็ม การันตีความเรียบร้อยเลยฮะ มาอู่นี้ต้องแรงแน่นอนฮะ โอ้โหไดเขาลูกใหญ่เว้ย ไดลูกเบ้ง QM เนี่ย ไดกัน นี่ไดเขา สายพันธุ์แบน เอามาเมื่อไหร่พี่เนี่ย
3 วันแล้ว
อ๋อ3 วันแล้ว
3 วันนี้ แต่เขาบอกว่า ให้เสร็จภายใน1 อาทิตย์
ทั้งอาทิตย์
โอ้
โอ้โห
อาทิตย์หนึ่งจะทำอะไรได้บ้างเนี่ยอาทิตย์หนึ่ง เร่งชิบหายเลยเจ้าของรถโอ้โหเร่งยังเลย
เซียน อ๋องานเขาชุกอยู่ไกลพี่เนี่ย
โอ้อาทิตย์หนึ่งชุบให้มันเสร็จเถอะ
ใส่งานชุกมั้ย
กูว่าจะชุบไม่เสร็จเดี๋ยวอาทิตย์หนึ่ง
งานเร่งงานด่วน สเต็ปการวางโบคันนี้เหมือนคันพี่แอฟไหมพี่
เหมือนกัน
เหมือนกันเนาะ
แต่เพียงแค่ว่าเดิมๆเข้ามาเป็นแปรผันลูกหนึ่งแล้วก็ธรรมดาลูกหนึ่งไง
อ๋อ
และยางเทอร์โบเข้าหรือมาแล้วใบหน้าเสียทั้งคู่เลยนะ
ใบหน้าเสีย
เสียทั้งคู่เลยลองจับดูดิลองจับดูดิ เสียทั้งสองลูกเลยใบหน้า
เออ บิน
ทั้งสองลูกเลยใบหน้าพังทั้งสองลูกเลย ไม่รู้ว่า
โดนอะไรมา
เจ้าของเขาจะเปลี่ยนอะไรยังไง
อ๋อ
แต่เขาตั้งให้เปลี่ยนแค่ใบหน้าอย่างเดียวผมก็กะว่าจะจับ
โอ้โห
ใบพิเศษใส่เข้าไปแล้ว
เนี่ย ใบบินได้ไหม อาการนี้คือมันไปโดนอะไรมาอะไรเข้าในอากาศ ท่ออากาศ
ยังไงนะ
อาการนี้มันคือแบบเหมือนไปโดนพวกเศษอะไรมั้ง
พวกเศษอะไรที่อยู่ในกล่องที่มันสกปรกอ่ะพอมันดูดลูกแรกดูดมาปุ๊บมันก็เป่าเข้าไปลูกสองไง
อ๋อ อืม
โอ้พังทั้งคู่เลยดู
อืม บิน
ลูกหนูก็บินเหมือนกันพังทั้งคู่ทั้งสองลูกเลย
เหมือนกัน อันนี้มองหนักนะ อันนู้นเท่าไหร่
หรือมาแล้วอ่ะ
อืม แต่ว่ามันบินแค่นี้มันก็กำลังมันยังเหมือนเดิมไหมพี่หรือว่ามันยังไง
มันก็ ไม่กำลังไม่เท่าไหร่สักเท่าไหร่
อ๋อ
นิดๆหน่อยๆพอมีบ้าง
อืม
แต่ถ้าใบมันสมบูรณ์มันจะวิ่งดีกว่านี้
อ๋ออ๋อแดง
ต้องใส่แว่งมันหนาเลย
สุด เพราะมีอาการอยู่แล้ว เดี๋ยวมารอชมกันนะฮะเจ้าของบอกว่า1 อาทิตย์ มาดู เมกาป่ะ
เอ็มไอแอดไอแอดมันส่งเวฟ125มาเว้ย
ไปเลย
แอด
มองไป
อันนี้ทำอะไรครับ ทำอะไรครับอันนี้
มีเล่มบอก
อ๋อไปเขาเบรก
นี่
15,500 เขาก็ไม่น่ามีเล่มหรอก
เดลิเวอรี่นะฮะ
นี่
มีเหรอ
นี่มาดู เครื่องฮะโอ้โหนี่มัน5 สูบนี่หว่า นี่ J O 7E ฮะ 7E 7E 5 สูบความมันเร็ว ฝานอก
มันบอกว่ามี
ตรงนี้นะ
เล่นมาแล้ว
ฮีโน่ครับ
ละ นี่
หม้อน้ำเดิมแล้วก็อันนี้ บังลมหม้อน้ำก็สแตนเลส เงาเลย
ใครไม่รู้ลงมา
อ๋อเครื่องคอมมันเร็วนะฮะเนี่ย
เอ้า
ไป อะไรนะครับ
อันนี้ก็อีกคันหนึ่งฮะ
อ๋อ
อีซูซุซีสุขึ้นไหนกันนะ
ลงที่แยกบางแพเลยครับผมพอข้ามแยกมาปุ๊บมันจะมีป้ายรถเมล์อยู่อ่ะ
นี่
ก่อนถึงป้ายรถเมล์แล้วจะมีลงอยู่อีกลงหนึ่งนะครับ
หัวการ์ตูนนะ ใช่ปะ น่าจะเป็นหัวการ์ตูนเอวนะเอวฉบเนี่ยเฉียวฉบหัวการ์ตูนอะ
ข้ามแยกบางแพมาครับ
เนี่ยดูทุกคน ปีกนกหน้านะ
ด้านลงตึก
ข้างหลังเป็นปีกนกข้างหลังก็จะเป็นแหนบปกติเนี่ยสเปคนอกเลย เนี่ย
เลยไฟแดงไปครับ
สเปคนอกเป็นอย่างนี้เลย
เลยซ้ายมือเลย
ปีกนกซะด้วยเนี่ยนุ่มน่าดูเลยเนี่ย
ครับ
นุ่มๆเลยรูดหลุมเหมาะเลยเนี่ย
ได้ครับผมก่อนที่มานั่งรอรถมันจะมีลงตึกอยู่อ่ะพี่ของจริงหน้าลงตึกคนอยู่ลงตึก
คันนี้ก็เห็นพี่เอ็มว่าเป็นรถเซียงกงรถของเซียงกง คือเซียงกงเอาแบบ ขนหัวเก่งย้ายเครื่องอะไรประมาณนี้ไง
บอกว่า รถตู้ใช่ป่ะ รถมินิบัสอ๋อ ครับ
เอาละประมาณนี้ฮะเดี๋ยวยังไงก็รอชมเจ้าโบคู่เลยว่าจะออกมาสู่คันไหน โอ้เสียทูนก็จัดเต็มเนาะเพิ่ง เอา เจ้าหัวการ์ตูนคันนั้นมาทำไว้รอบแล้วรอบนี้ก็เอาโรโบคอปมาทำต่อเลย สุดจริงๆนะนี่เดี๋ยวดูหน้าก่อน ดูหน้ารอก่อน รถบัสนี้ก็สุดอยู่แล้ว สุดจัดจ้านย่านลพบุรี เนี่ย ดูเอา เนี่ยไงอะไรแปะดีเคอยู่ทั้งคันครับอะไรเขา เนี่ยสุดจริงๆอ่ะ เอาละยังไงก็เจอกันหน้าครับ เราติดตามชมสวัสดีครับ